เพราะรักคำเดียวทำคนให้พร่ำเพ้อฉันหลงเชื่อเธอสนิทใจ
หยุด หยุด ไม่งั้นฉันจะเรียกตำรวจนะ หยุด บอกให้หยุดไง พี่คะ หนูอยู่ห้องสองศูนย์สองนะพี่ขึ้นมาดูหน่อยดิ มีคนโรคจิตอยู่หน้าห้องอยู่เนี่ย
คุณครับ ยามครับ ผมขึ้นมาไม่เจอใครนะ
แล้วพี่ไปอยู่ที่ไหนมาอะคะทำไมไม่อยู่ดูกล้องวงจรปิดอะพี่ปล่อยให้เขาขึ้นมาแบบนี้ได้ยังไงอะ
ว่าแต่คุณไปมีเรื่องอะไรกับใครที่ไหนมาหรือเปล่า ผมว่าคุณน่าจะไปแจ้งความไว้นะ
แจ้งความเลยเหรอพี่
คุณดูอะไรที่หน้าประตูนี้สิ
พี่รู้จักธีรกิจไหมอะคะ
เอกเหรอ
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำอะไรโง่ๆแบบนี้
ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่กอบโกย แต่เธอกำลังทำทุกอย่างให้มันพังพินาศชอบมันเหรอ
คนอย่างพี่เวย์แม่งยอมไม่ได้หรอกกับเรื่องแบบเนี้ยก็จะล้มกระดานให้แม่งดูเลย
เวนิการ์เขายื่นคำขาดให้ผมกลับไปคุยกับเขา
เขาไปรู้อะไรมา